สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้สรัญญาทำขนมจีบนะคะ ก็มีไข่2ฟอง กระเทียม1ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย ผงไก่ แล้วก็ซีอิ๊วขาวอย่างละ2ช้อนโต๊ะนะคะ ไก่1กิโล ผสมกับเนื้อหมูครึ่งโลค่ะเพื่อน แล้วเราก็จะ ปั่นผักไปพร้อมกันเลยนะคะสรัญญาจะปั่นแล้วนะคะเพื่อน วันนี้สรัญญาจะเริ่มใส่ ผักกาดขาวนะ ใส่ส่วนที่แข็งลงไปก่อนนะคะเพื่อนทยอยใส่อย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเวลาผักเขายุบลงเราก็จะได้ใส่ผักอื่นได้นะคะเพื่อน ต้นหอมกับอันนั้นใส่ทีหลังได้ค่ะ รู้สึกว่าส่วนผสมสรัญญาจะเยอะนะคะเพื่อน ก็ประมาณนี้ละค่ะ เราไม่ใส่แป้งนะคะเพื่อน สรัญญาจะเน้นผักค่ะ นะคะเน้นผัก เห็นเยอะนะคะไม่ได้เยอะเลยนะคะเพื่อน ก็ ทำอีกนิดหนึ่งนะคะแล้วก็เริ่มที่จะใส่ ต้นหอมผักชีนี่เราใส่หลังสุดได้นะคะเพื่อน เราคนใส่ได้ค่ะ ขอให้ผักกาดขาวนี่เรา กัดขาวนี่เราจะ นะคะยุบลงแล้วนะคะเพื่อนๆต่อไป Saranya ก็เห็ดค่ะ เห็ดแล้วก็ ต้นหอมหลังสุดนะคะ เราปั่นแป๊บเดียวค่ะอันนี้เราไม่ได้ปั่นนานนะคะที่ปั่นนานนี่จะเป็น ผักกาดขาวค่ะบางทีก้านเขาใหญ่นะคะ หอม ต้นหอมนี่ใส่หลังสุดนะคะเพื่อน ก็ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ ปั่นแป๊บเดียวค่ะเพื่อน เดี๋ยวก็ยอดลง เพราะว่าเราทำก้อนใหญ่ค่ะเพื่อน บางนิดเดียว นะคะ นี่จะเป็น ส่วนผสมเขาก็เกือบจะเข้ากันได้แล้วนะคะเพื่อนเลยนะคะ จริงๆแล้วเราก็ ยุบลงมานิดนึงนะคะ เดี๋ยว Saranya ก็ใส่ต้นหอมเข้าไปเลยค่ะ เห็นนะคะ ง่ายๆค่ะ จริงๆเราก็ไม่จำเป็นต้องปั่นให้ละเอียดมากมายนะคะ Saranya แค่เป็นเครื่องผสมอาหารอะไรพวกนี้ละค่ะ เพราะว่าผักเขาจะสวยกว่านะคะ เสร็จแล้วค่ะ ง่าย เนื้อเนียนมากเลยค่ะเพื่อน อันนี้ Saranya ใส่ไข่นะคะยังไม่ได้ใส่แป้งค่ะเพื่อน อีกนิดหนึ่งก็ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ได้เลยนะคะ อันนี้เราก็พร้อมที่จะห่อเลยค่ะเพื่อนเห็นไหมคะ ก็จะเป็นส่วนผสมที่แบบไม่จำเป็นต้องละเอียดมากนะคะ ผักเราเอา พอเป็นแบบนี้ใช้ได้ค่ะ เห็นไหมคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยว Saranya จะต่อขั้นตอนการห่ออีกทีหนึ่งนะคะ ก็ขอจบแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ